โอ้ย ขอย้ำนะครับคันนี้ออกใหม่ 700,000 เกือบ 800,000 บาทครับนี่คือรถปี 22 ครับไมล์
หมื่น
4จัดไปครับ4
แสน
ผมบอกนะลด 50% แบรนด์ MG ตอนนี้ผมลด 50% พี่ออกใหม่7เกือบ8ครับวันนี้เหลือ 400,000 กว่าบาทครับและถ้ามีแบงค์10ลดอีก 1 300,000 กว่าบาทนี่คือแคปที่ผ่อน
แสน
6-7 พันตลอดสัญญาและได้ตัวยกสูงไปขี่ครับเรามาดูออปชั่นนะเลขไมล์ 40,000 ครับมีประกันศูนย์ให้นะครับใครไม่กล้ารับประกันมาหาผมนี่มา ข้างหลัง ให้ดูภายในหน่อยคันนี้มันหล่อจริง ไม่ดูไม่ได้แล้วไม่ดูไม่ได้แล้วโอ้โห ขนลุกเว้ย ร้านอยู่ไหนคะร้านอยู่ขอนแก่นกับกรุงเทพครับสะดวกที่ไหนไปที่นั่นได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกป๊อปปี้ส่งฟรีทั่วไทยเก็บเงินปลายทาง10
บาท
รับรถนะครับไม่มีจ่ายเพิ่มไม่ต้องจ่ายก่อนนะฮะของดีค่อยเซ็นรับของไม่ดีตีกลับได้เลยนะฮะออกใหม่เกือบ1.8 ล้านครับโอ้โห ออกใหม่เกือบ1.8 ล้านครับ งั้นจัดไปครับ800,000 กว่าบาทครับลูกค้าโอ้โห
แสน
ออกใหม่ 900,000 ได้ HRV ตัวธรรมดามาหาเราได้ CRV ตัว
ท็อป
นะครับขอย้ำนี่คือตัวท็อปนะครับลูกค้ามาพร้อมฟังก์ชันกล้องรอบคันครับเหลือ 800,000 กว่าบาทครับตัวเป็นตัวท็อปและก็ถูกกว่าตัวรวมของ HRV อีก 100,000 ครับประกัน03 เพื่อความสบายใจลูกค้าครับหล่อไหม
ปี
สวยไหมจ๊ะ
สวยครับ
นะ
มียาริสสปอร์ตไหมคะ
ยาริสสปอร์ตมีครับไปต่อครับไม่รอแล้วนะ Xpander เหลือคันสุดท้ายนะครับผมตอนนี้ขาของไม่ทันจริงๆนะครับขอบคุณลูกค้ามากที่มาพิสูจน์กันเพราะไปโฆษณาไว้ว่าออกใหม่ 500,000 ได้มิลาดมาหาเราได้ Xpander
เยอะ
เฮ้ยพวกเองรู้ราคารถทุกรถเองรู้รถทุกรุ่นเลยนะเนี่ย
ใกล้เคียงครับพี่
เอาช่วยดูนะครับประกันศูนย์3 ปีครับผ่อนหลักพันต่อสัญญาแบงค์10 ใบ
เดี่ยว
ออกรถได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะเป็นตัว GT นะครับออกใหม่วัน 7-8 แสนครับลูกค้านะ ยาริสสปอร์ตครับตัวนี้ก็มีคนเข้ามาดูค่อนข้างหลากหลายนะครับ ย้ำครับรถคันนี้นะครับปี 2024 ครับรถยังไม่ถึงปีไมล์ยังไม่ถึงหมื่นขอย้ำรถยังไม่ถึงปีไมล์ยังไม่ถึง
หมื่น
มาพร้อมชุดแต่งรอบคันครับนี่หล่อๆครับไปออกใหม่ 600,000 กว่าครับจัดไปครับเหลือ
แสน
5แพงไป แพงไปไหมลูกค้า นะครับเฉพาะในไลน์นี้เงินสดตัดโปรไม่รวมแวตไม่รวมข้างการครับเหลือ
แสน
4กว่าบาทไปเลยครับ เน้นสุดไม่เน้นตรงครับจาก 600,000 เหลือ 400,000 กว่าบาทครับให้ดูภายในนิดนึงครับเบาะหนังนะครับตัวนี้เป็นตัว smart นะโอ้ย สวยๆจะจัดนะครับแผนกล้องอะไรยังไงไม่ถูกใจยังไงสามารถติชมได้บอกได้นะครับ ป๊อปตามสั่งมาเดี๋ยวป๊อปจัด
ให้
นะฮะตามนั้นเลยนะครับอยากดูคันไหนครับ
โคโรล่าคอร์สหรือยาริสคอร์สไหมคะ
เอาโคโรล่าคอร์สดีกว่านะฮะยาริสคอร์สมันค่อนข้างตัวเล็กนะจ๊ะคนสวยเอาโคโรล่าคอร์สได้ไหมไปออกใหม่ 800,000 ได้โคโรล่าคอร์สเอ้ยได้ยาริสคอร์สมาหาเราได้โคโรล่า
คอร์ส
ล้านกว่าบาทครับลูกค้าไปดูไปดูไปดู มี3ตัวเลยนะพี่เรียงระดับไว้ให้เลยนะครับ เอางี้ยาริสคอร์สตัวเริ่มต้นที่700,000นะครับมาหาเราได้โคโรล่า
คอช
ตัวเริ่มต้นเหมือนกันไฮบริดล้านกว่าเหลือ 7แต่ถ้าเพิ่มอีก100,000จะเป็นตัว
แสน
safety ครับมีซันรูฟเข้ามาให้นะครับออปชั่นที่เพิ่มขึ้นมาให้นะครับมีซันรูฟนะและก็มีตัว GR Sport ด้วยนะครับเผื่อสนใจ ตัวนั้น 900,000 ครับออปชั่นแต่ละอย่างรุ่นละแสนครับเพิ่มมาเลยนะฮะชอบแบบไหนเดี๋ยวจัดให้ตามคำขอครับนะบอกมานะ
รถเก๋งต้องวางดาวเท่าไหร่คะ
เครดิตดีอาชีพชัดเจน10 บาทออกรถได้ทุกคันจ้ะ ล่าสุด Fortuner Legender ลูกค้าไปดูป้ายแดงมาโดนดาว 500,000 ครับมาหาผม5 บาท จาก 500,000 เหลือ 5เนอนะฮะ
บาท
Legender นะแต่ลูกค้าไปดู Leader 1.3 ล้านครับมาหาผมได้ Legender แถมตัว Sigma 4ออกใหม่วัน 1.8 ล้านด้วย
มินิมีไหมคะลูกสาวอยากได้ขับไปวิไลค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่นะฮะเดี๋ยวพาไปดูมินิมินิอยู่หลังบ้านครับคุณแม่ เดี๋ยวอีกสักพักได้ไหมเดี๋ยวพาเดินไปดูนะแม่นะแป๊บนึงหลังบ้านเอาไปหลังบ้านเลยเหรอมันไกลอยู่นะแม่ นะครับผมนะเอามาด้า3ก็เหลือคันสุดท้ายนะครับใครอยากได้ก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เลข
3
เข้ามาได้เลยนะครับตัวนี้มาด้า3ครับประกันทุน 3 400,000 กว่าบาท
ปี
ฟังไม่ผิดครับพี่ออกใหม่500,000ได้มาด้า2ตัวโลมาหาเราได้มาด้า
3
และถ้าใครมีแบงค์10นะครับรับส่วนลดอีก
แสน
1คนแชร์อีก 1นี่ไงเมื่อกี้
หมื่น
แชร์อยู่ดีมีคนมาซื้อจากแชร์เขาได้10,000เฉยเลย นะแต่คันนั้นไม่เหลืออะไรครับขอ 5,000 แล้วกันนะพี่นะ นี่ครับ400,000 กว่าบาทครับประกันศูนย์3 ปีครับดอกเบี้ย2 บาทครับงวด 8,000 ตลอดสัญญาแบงค์10ไปเดียวจบนะฮะ
ดูมิวเอ็กหน่อยค่ะ
MU-X ได้ครับ MU-X จะต้องอยู่โซนนี้นะจัดไปครับ Fortuner ครับ MU-X ครับปาเจโร่ครับตัวท็อปทั้งนั้นเลย ขอย้ำว่าตัวท็อปทั้งนั้นเลยนะครับไปออกใหม่นะครับรถพวกนี้นะราคา standard จะอยู่ประมาณ1.3 ล้านนะครับจะได้ตัว low มาหาเราได้ตัว
ท็อป
เริ่มจากปาเจโร่ครับตัวนี้เป็นตัว Elite Edition ออกใหม่ประมาณ1.6 ล้านเกือบ1.7 ล้านนะครับวันนี้เราขาย1.3 ล้าน
แสน
กว่าบาทครับแล้วตอนต่อมานะครับ MU-X เหมือนกันครับไปออกใหม่1.3 ล้านพี่ยังได้เครื่อง1,900อยู่เลยแต่นี่คือเครื่อง 3,000 ชุดแต่งรอบคันนะครับก็อยู่ในราคา1.3 ล้าน
แสน
นะครับแล้วต่อเนื่องครับกับ Legender ครับไปออกใหม่1.3 ล้านได้ Leader มาหาได้ Legender ครับตัวนี้ประมาณ1.5 ล้าน 1.6 ล้านนะครับเราขาย1.3 ล้านกว่าบาท และทั้ง3คันถ้ามีแบงค์10ลดอีก 1 1.2 ล้านครับขายถูกกว่าตัว
แสน
low อีกครับแต่นั่นคือตัวท็อปทั้งหมดเลยที่เราเสนอมานะครับ เยโดนะฮะและแต่ละคันไมล์น้อยจัดครับรถปีน้อยด้วยรถ2
รถ
ปีไมล์2 ฝากไว้ให้คิดนะครับสวยๆ
หมื่น เก๋ง200,000กลางๆมีไหมคะ
เก่ง 200,000กลางๆครับมีอยู่แล้วแน่นอนจ้าคนสวยนะครับเฮ้ยผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิงครับ
คนสวย เก๋ง200,000กว่าบาทครับก็จะได้เป็นแบรนด์รองทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซูซูกิสวิฟซูซูกิเซียสนะครับมิลาดแอคทาร์ได้หมดเลยแต่เป็นตัวหน้าก่อนปัจจุบันนะครับผมนะขาย200,000กว่าบาทประกันศูนย์ 3ผ่อน
ปี ผัก
4ตลอดสัญญา 4,000 ตลอดสัญญาแบงค์10ใบเดียวจบเลยถ้าชอบ4คนแรกเท่านั้นมีทั้งหมด4ตัวเซียสสวิฟ มาร์ทอาเมล่าเอาเริ่มเยอะว่ะ โน้ต มิลาดแอคทาร์6 7ตัวครับอ่ะงั้นกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เลข7เข้ามาเลยครับลูกค้าให้เลย นะครับเลือกคนละรุ่นไปเลยนะฮะ ตามนั้นนะ อยากได้อะไรอีกคอมเมนต์เข้ามาครับลูกค้าเดี๋ยวจัดให้หมดอ่ะนะฮะ
นิสสันคิกมีไหมครับ
นิสสันคิกรถไฟฟ้ายังไม่กล้าเอามานะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับเนื่องจากเราเป็นรถขายรถมือสองเนาะเราต้องการันตีศูนย์ด้วยอันนี้เนี่ยรถไฟฟ้าผมยังไม่กล้าเล่นนะครับเพราะว่าหลังขายผมไม่มั่นใจเพราะสโลแกนผมคือขายรถใช้ไม่ได้ขายรถ
ซ่อม
เฮ้ยเอ็งรู้ไหมกระทั่งสโลแกนนี้แล้วเนี่ย
มิลาดคันเมื่อกี้สดเท่าไหร่คะ
มือเปียกอะไรนะจ๊ะ
มิลาดคันเมื่อกี้สดเท่าไหร่คะ
สำหรับหนูปกติพี่ขาย300,000วันนี้พี่ให้เลย
แสน
2กว่าบาทฟังอีกครั้ง 2ประกันสูตร3ปีผ่อน
แสนกว่าบาท
4,000 จากคนนู้นปกติหน้าเก่าแต่วันนี้เอาหน้าใหม่ให้เลย ปกติหน้าเก่าวันนี้เอาหน้าใหม่ให้เลยสเกิร์ตรอบคันครับขอย้ำสเกิร์ตรอบคันนะจ๊ะ เอาไปเลยหน้าแบบนี้นะพี่มีอยู่คันนึงเดี๋ยวพี่หาให้ ไม่ใช่ปัญหานะฮะ อยากได้อะไรอีกไหมจ๊ะมิลาดมีให้เลือกเยอะนะดูดิ มีประมาณ 3-4 คันนะครับอันนี้ที่จอดโชว์นะหลังบ้านมีโกดังมีอีกนะครับ 300-400 เกือบ500คันพร้อมให้ลูกค้าดูทุกคันเลยนะครับอยากมาเลือกรถมาเลือกที่นี่ได้รับรองเลือกได้หูตาแตกเอ้ามินิคูเปอร์คุณแม่มันอยู่นี่ครับคุณแม่ยังอยู่ไหมเนี่ยนะฮะ ใครที่กำลังไปดูยาริสคอร์สนะครับ เฮ้ย มันก็แค่รถเอเชียนะฮะแต่มาหาฟอมได้รถยุโรปครับไปออกใหม่ยาริสคอร์สได้ 800,000 มาหาเราได้มินิคู
เปิด
จัดไปครับลูกค้า เน้นสุดไม่เน้นทรงจริงๆเลยนะครับ
นาวาร่า4ประตูหน่อยค่ะ
นาวาร่า4ประตูเพิ่งส่งไปสาขากรุงเทพเอาหน้าใหม่หน้าเก่าถ้าหน้าเก่าลด50 เปอร์
เส้น
ไปออกใหม่7เกือบ800,000นะตัวนั้นเหลือ4 แบงค์10ลดอีก1เหลือ 300,000 กว่าบาทประกันสูตร3ปีครับงวด
แสน แสน
6-7 พันต่อสัญญา 6,000 กว่าบาทไม่ถึง 7,000 100% 10 บาทออกรถได้เลย นะครับ10 บาทออกรถได้เลยนะ นะครับแต่ถ้าหน้าใหม่ก็อยู่ที่วัน ออกใหม่เกือบล้านนะเหลือ 500,000 นะ อ่ะเดี๋ยวนาวาร่าที่นี่โชว์หมดแล้วอะครับเดี๋ยวถ้าถูกใจนะครับเดี๋ยวทักมาแล้วกันเนาะที่ @999 เดี๋ยวจัดให้สำหรับนิสสันนาวาร่านะครับโอเคไหม
จี อยากได้อีซูซุเงินเดือน 19,000 ปี 2020 มีแนะนำไหมครับ
อีซูซูเงินเดือน 19,000 ปี 2020 มีแนะนำไหมครับเอาตัวเตี้ยตัวสูงเอาแคปหรือ4ประตูเอาเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออ
ตู้
ระบุมานิดนึงเดี๋ยวจัดให้แบบตรงโจทย์เลยเอานิสสันครับแต่เป็นแคปนะเนี่ยแบบนี้สิแคป200,000เอ้ยแคปตัวนี้เดี๋ยวไปนึงนะอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวมันร้อน นะฮะ โอ้โหวันนี้อากาศดีๆนะครับ
เปียก
ตัวนี้ครับรถใหม่จัดครับลูกค้าขอย้ำเนาะ ตัวนี้นะครับเป็นรถปี20ครับนะ อ่ะขายเลทเดียวครับ 300,000 กว่าบาท ประกัน 03เลทเดียวซอดแจ้งครับตัวนี้มีกล้องมีจอมองหลังด้วยนะครับ
ปี กระบะ MG มีไหมครับ
นี่เลยครับพี่อยู่ซ้ายมือพี่เลยฮะหล่อไหมพี่ชาย นะฮะเท่ไหมครับผม ชอบสีไหนระบุได้นะครับเรามีให้ทุกสีครับ นี่สวยไหม สวยไหม
สวยครับพี่
นะฮะเอากระบะ MG แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมดูของให้เลยนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะพี่นะ just a moment นะครับ กระบะ MG ตัวนี้ครับ ราคาของเขามาแล้วครับผม อุ้ยราคาน่ารักครับอุ้ย ขอย้ำนะครับคันนี้ออกใหม่ 700,000 เกือบ 800,000 บาทครับ นี่คือรถปี 22 ครับไม่
หมื่น
4จัดไปครับ
แสน
4ถูกบอกนะลด 50% แบรนด์ MG ตอนนี้ผมลด 50% พี่ ออกใหม่7เกือบ8ครับ วันนี้เหลือ 400,000 กว่าบาทครับ และถ้ามีแบงค์10ลดอีก 1 300,000 กว่าบาท
แสน
นี่คือแคปที่ผ่อน 6-7 พันต่อสัญญา และได้ตัวยกสูงไปขี่ครับ เรามาดูออปชั่นนะ เลขไมล์ 40,000 ครับ มีประกันศูนย์ให้นะครับ ใครไม่กล้ารับประกันมาหาผมนี่มา